นะครับมาสุดท้ายเนี่ยเราก็หนีไม่พ้นกับหุ้นของเราในวันนี้นะเอาวันนี้สารภาพตามตรงเลยนะว่าตอนแรกผมไม่ได้อยากทำคลิปเกี่ยวกับไอ้หุ้นเขียวๆ NVIDIA เลยนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าหลายๆช่องเนี่ยเขาพูดกันไปเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่บลจ.โบรกเกอร์พูดกันไปหมดแล้วนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับช่องเราเนี่ยตามสั่งนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณขอหุ้นอะไรมาเนี่ยแล้วผมไล่อ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้น่าสนใจเนี่ยอ่ะมีคนขอมาเยอะเราก็จะพยายามไปศึกษามาแล้วก็ทำคลิปมาแบ่งปันความรู้หรือว่าแชร์มุมมองของเราให้กับเพื่อนๆนะครับเราจะได้มีพื้นที่มานั่งคุยกันเนาะบางทีเนี่ยช่องอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ไว้ให้เรา discuss กันนะผมก็เลยรู้สึกว่าช่องนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆตรงนั้นได้นะแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้มาเจอกันนะครับกับหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดใน2ปีนี้นะครับก็คือหุ้นพี่เขียวยักษ์ใหญ่นะครับ NVDA Nvidia Corporation ครับ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มาพูด NVIDIA ทำไมทุกคนเนี่ยรู้ไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่หุ้นแม่ง130 ดอลลาร์นะครับก่อนแตกพาจนตอนนี้เนี่ยมัน130หลังแตกพาไปแล้วเนาะอย่างนี้เนี่ยคุณจะมาพูดอีกทำไมนะครับอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญเลยสำหรับผมในคลิปนี้นะครับว่าในมุมผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า NVIDIA เนี่ยแพงไป หรือนะครับ เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้น นะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่า ถ้าเกิดหุ้น NVIDIA เนี่ยมันแพงไปจริงๆนะครับนะ มันก็อาจจะกลายเป็นหุ้น super bubble แบบบางตัวนะครับที่แบบ PE 100 เท่า 300 เท่านะครับแต่พื้นฐานไม่มีแต่วันนี้เนี่ยหุ้น NVIDIA นะครับอย่างปีนี้ก็ได้ปีนี้เนี่ยบวกมาแล้ว 190% นะครับบวกมาเยอะแล้วนะคือปีก่อนๆหน้าเนี่ยบวกมาเยอะแล้วแต่บวกซ้ำอีกปีนี้อีก 190% แปลว่าคนที่เขาลงทุนเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่ามีแต่คนโง่ลงทุนอ่ะผมว่ามันคงจะมาได้ไม่ไกลและยังขึ้นต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจและจะมาคุยกันว่ามีอะไรที่ผมยังคิดว่าน่าสนใจอยู่สำหรับหุ้น NVIDIA ของเราในวันนี้นะครับเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมต้องขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาถ้าเกิดว่าใครชอบหุ้นตัวไหนหรืออยากให้เราเปิดเวทีมาพูดถึงหุ้นตัวไหนกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับเนาะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดถึงหุ้น NVIDIA เนี่ยผมอันนี้สำคัญเลยนะครับเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า NVIDIA เนี่ยเขาหาเงินยังไงบ้างนะครับเนาะอธิบายง่ายๆเหมือนเดิมด้วย pie chart นะครับนะ กลมๆอันนี้ก็คือรายได้ทั้งหมดใน 1 ปีที่ NVIDIA หาได้นะครับเนาะ NVIDIA เนี่ยเข้าใจค่อนเหมือนจะง่ายแล้วกันเหมือนจะง่ายนะครับคือภาพรวมธุรกิจเนี่ยดูเข้าใจง่ายมากเลยแต่เชิงเทคนิคของมันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเนาะเทคนิคในที่นี้เนี่ยหมายถึงพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีของเขาไม่ใช่ตัวกราฟอะไรพวกนี้นะครับเนาะ NVIDIA เนี่ยรายได้ 86% นะครับ แบบนี้เลยนะครับ 86% นะครับให้ทายว่ามาจากอะไรนะครับเนาะบางคนก็อาจจะบอกมาเลยนะว่า NVIDIA เนี่ยมันคือราชาการ์ดจอนะครับผมเนี่ยเป็นเกมเมอร์นะครับ NVIDIA คือราชาการ์ดจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ NVIDIA ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการ์ดจอแน่นอน ถ้าวันไหนเกมเมอร์เนี่ยเลิกเล่นเกมนะครับ NVIDIA ตายนะครับ dead dead นะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับเนาะคือเมื่อ 4 ปี 5 ปีที่แล้วเนี่ยภาพของ NVIDIA อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับว่าแบบโอ้ฉันเน้นขายการ์ดจอนะครับโอ้เกมเมอร์เลียแผลบแผลบแผลบนะครับโอ้คนขุดบิตคอยน์บางคนก็ยังบอกนะครับว่าที่ NVIDIA เนี่ยมีอนาคตเนี่ยเพราะคนมองว่าซื้อการ์ดจอไปขุดบิตคอยน์ใช่ครับใช่เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับเนาะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะเพราะรายได้ 86% ของ NVIDIA มาจาก Data Center ครับData Center เนี่ยเราจะพูดไปค่อนข้างเยอะแล้วในคลิปหุ้น Amazon นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเยอะๆเนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้กับหุ้น Amazon เนาะเพราะหุ้น Amazon เนี่ยเป็นเจ้าโลกนะครับเจ้าโลกเรื่องของ Data Center เลยซึ่ง NVIDIA เนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญเหมือนกันใน Data Center นะคุณลองนึกภาพนะครับสมมุติว่า Amazon เนี่ยทำ Data Center นะเป็นเหมือนกับบ้านที่เก็บข้อมูลนะเอาสั้นๆแล้วกันเนาะเวลาเราใช้งานโทรศัพท์ใช้งานคอมพิวเตอร์ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะเกิดข้อมูลขึ้นมาใช่ไหมครับนะซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไอ้พวกบริษัทพวกธุรกิจเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลตัวนี้ไปต่อยอดนะครับอาจจะเอาไปทำแคมเปญการตลาดไปออกสินค้าใหม่ๆหรือช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะเอามา train AI ใช่ไหมครับเนาะบริษัทไหนมี AI ก็จะทำงานได้ดีกว่าเก่งกว่าก็ว่าไปเนาะครับซึ่งคุณมีฐานข้อมูลเยอะเนี่ยมันก็ดีแหละแต่คำถามคือคุณจะต้องใช้คอมพิวเตอร์แบบไหนถึงจะมาวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ได้ คุณลองนึกภาพนะครับเนาะอย่างเวลาผมอัดคลิปเนี่ยอัดคลิปนะครับนะผมอาจจะอัดคลิปคลิปนึงเนี่ยความใหญ่ของไฟล์เนี่ยประมาณสัก30 กิกนะครับ30 กิกเนี่ยผมต้องใช้พลังของคอมพิวเตอร์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับกว่าจะ render ไฟล์วิดีโอออกมาได้นะครับแค่30 กิกนะแต่วันนี้เนี่ยสมมุติว่าเป็นบริษัท Tesla ก็ได้นะครับ Tesla อยากจะวิเคราะห์พฤติกรรมการขับรถไฟฟ้าของคนทั้งโลกนะครับเอาแค่ลูกค้าของ Tesla ก็ได้ถามว่าคอมพิวเตอร์ของคุณต้องแรงแค่ไหนถึงจะวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเนาะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราใช้คอมพิวเตอร์บ้านๆธรรมดาถูกไหมครับมันก็ต้องมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ได้ซึ่ง NVIDIA ทำตรงนี้ครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว Data Center ตัวไหนขาดมันสมองแบบ NVIDIA ตัวนี้ไปเนี่ยก็อาจจะทำงานได้ช้ากว่าคนอื่นที่ใช้ NVIDIA อันนี้คือจุดแข็งของ NVIDIA เลยนะครับว่ามันเป็นหุ้นที่สำคัญมากๆสำหรับเทรนด์ในอนาคตนะครับเนาะแล้วก็อีกสักประมาณ 10% เนี่ยถึงจะเป็นเรื่องของ gaming ครับ อันนี้ก็คือ story เก่านะครับว่า NVIDIA ขายการ์ดจอนะครับ GeForce RTX อะไรพวกนี้นะใครสายเล่นเกมเนี่ยจะรู้ดีว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็จะเลือกใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับแค่ประมาณตัวของรายได้ทั้งหมดเนี่ยการ์ดจอของ NVIDIA นะครับคิดเป็นแค่ประมาณ 10% เองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแหละแต่ภาพรวมของเราเนี่ยถ้าเราพูดถึงหุ้น NVIDIA เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับให้เรานึกถึงภาพของ AI นึกถึงภาพของ Data Center นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงภาพของการ์ดจอเกมอะไรพวกนี้คุณเหมือนกับคนที่ลืมอัพ patch นะครับเนาะยังอยู่ยุคสมัย 4-5 ปีที่แล้วอยู่นะครับเนาะแล้วก็มันจะมี Hidden Gem นะครับมี Hidden Gem นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณ 1% นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เราค่อยเก็บไว้พูดทีหลังนะถ้าเกิดผมไม่ลืมนะครับเนาะถ้าเกิดลืมก็ทวงได้ในคอมเมนต์นะครับเนาะประมาณ 1% ตรงนี้นะครับที่ผมมองว่าเป็นอนาคตที่สำคัญมากๆของ NVIDIA นะครับเนาะโอเคอันนี้เราก็จะเห็นภาพรวมของหุ้น NVIDIA นะครับว่าเขาทำอะไรเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณเห็นข่าวว่าอุ้ยการ์ดจอ NVIDIA กากมากเลยนะครับ NVIDIA จบสิ้นแล้วไม่เอานะครับไม่ไปคอมเมนต์ว่าแบบโอ้ NVIDIA มันจบแล้วหุ้นจะร่วงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเรื่องของ gaming เนี่ยมันเป็นแค่ 10% ของ NVIDIA เท่านั้นเองนะครับเนาะโอเคนะครับพอเราเห็นภาพรวมแล้วเราก็จะไปเข้าสู่ช่วงดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเนาะถึงแม้ว่าหุ้น NVIDIA เนี่ยจะเป็น super stock นะครับสำหรับผมนี่ถือว่าเป็น super stock คือหุ้นที่สุดยอดมากๆแห่งยุคนี้นะครับนะแต่ผมก็จะมองว่าหุ้นนี้เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่นะครับเนาะ โอเคครับเราจะมาแบ่งครึ่งกระดานกันอย่างนี้นะเอาที่ข้อดีก่อนข้อดีของ NVIDIA ข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของ Margin ครับ Margin เนี่ยเอาแบบทวนกันสั้นๆนะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผมมาเนี่ยผมเชื่อว่าคุณต้องเข้าใจคำว่า Margin เป็นอย่างดีเลยถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเรียนรู้กันไป Margin เนี่ยหมายถึงส่วนเพิ่ม Marginal นะครับส่วนเพิ่มตรงนี้เนาะแต่ว่าในมุมของธุรกิจในมุมของหุ้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่อง Margin เนี่ยเรากำลังพูดถึงในส่วนของกำไรนะครับกำไรนะครับเช่นสมมุติว่าผมบอกว่า NVIDIA มี Margin 10% นะครับแปลว่า NVIDIA เนี่ยหาตังค์ได้มา100 บาทนะครับ100 บาทจะมีกำไรนะครับจ่ายค่าคนค่าของค่าพัฒนาภาษีดอกเบี้ยธนาคารจ่ายนู่นจ่ายนี่จะเหลือกำไรนะครับเข้ากระเป๋าเจ้าของนะครับ10 บาทนะครับเนาะขายของ100 บาทมีกำไร10 บาทแปลว่าบริษัทนี้มี Margin 10% นะครับสมมุติว่าบริษัทนี้มี Margin 20% ก็แปลว่าขายของ100หักนู่นหักนี่เหลือกำไร20นะครับเห็นภาพง่ายไหมนี่คือคำว่า Margin นะครับเนาะถามว่าแล้ว Margin NVIDIA เป็นยังไงนะผมจะขึ้น งบการเงิน NVIDIA ให้ดูนะครับเดี๋ยวนี้ผมขึ้นให้นานนิดนึงนะครับพอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างนะว่าเอ้ยพี่ครับอาจจะขึ้นไวลงไวไปหน่อยนะอันนี้ก็จะได้ดูไปด้วยกันนะครับเนาะคุณก็จะเห็นว่า NVIDIA เนี่ยมีงบการเงินที่สวยมากๆนะครับรายได้โตโตแบบระเบิดมากๆแต่จุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือในส่วนของ Margin นะครับ Margin ตรงนี้เนี่ยบอกอะไรเรานะครับ มันบอกว่าสมัย 5 ปีที่แล้วเนี่ย NVIDIA นะครับขายของ 100 บาทนะครับ มี net income margin อ่ะผมเขียนดีกว่านะครับเนาะ Net income เนี่ยมันคือตัวของกำไรสุทธินะครับ เช่น ขายการ์ดจอ 100 บาท จ่ายค่าต้นทุนแร่อะไรก็ว่าไปไว้ทำการ์ดจอใช่ไหมจ่ายค่าพนักงานการตลาดนะครับ จ่ายค่าพัฒนาหลังบ้านก็แก๊กๆนะครับ จ่ายดอกเบี้ยธนาคารแล้วก็จ่ายภาษี จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายไปจ่ายมาแล้ว สุดท้ายเนี่ย NVIDIA เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ เหลือกำไรนะครับ อันนี้ผมดูโพยนะ <laughs> เหลือกำไรเข้ากระเป๋าตังค์นะครับ 26 บาท คุณดูเลขนี้ไว้นะ 26 บาทนะครับ ผ่านมา 5 ปีนะครับกำไรที่เข้ากระเป๋าตังค์ของ NVIDIA เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 49 บาทครับ อันนี้คือขายของนะครับ ขายของลักษณะคล้ายๆเดิมเลย แต่กำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ นี่คือความสุดยอดของธุรกิจของ NVIDIA นะครับ คือเป็นธุรกิจที่กำไรมหาศาลมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่นึกภาพไม่ออกนะครับว่าไอ้ 49 เนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ ผมให้ลองนึกภาพนะครับ คนขายรถยนต์นะครับ รถยนต์เป็นสินค้าที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าการ์ดจออีกนะครับ ผลิตก็ยากนะครับ อย่างเช่น Ford นะครับ Ford ผลิตรถยนต์ขาย ให้ทายครับ margin เท่าไหร่นะครับนะ ใครดูคลิปก่อนมาแล้วน่าจะรู้นะครับว่า Ford Margin เนี่ยน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆนะครับ Ford เนี่ย margin ประมาณ 1-2% เท่านั้นนะครับ คุณคิดดูดิเขาขายรถดีขนาดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังดีอยู่หรือเปล่านะลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เขาขายรถของที่มันไม่ได้ผลิตได้ง่ายเลยนะครับ ใช้มันสมองในการทำวิศวกรรมเครื่องยนต์อะไรก็ตามแต่นะครับทำไปทำมามีกำไรเหลือแค่บาท 2 บาทนะครับ NVIDIA นะครับมีกำไร 49 นะ บางคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ ไอ้แบบนี้ใครๆก็รู้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมไง มันเป็นนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการขายนวัตกรรมเนี่ย มันก็ควรที่จะได้กำไรเยอะนะครับ ไม่จริงนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ ไม่จริงนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าไม่จริง เราลองมาดูคู่แข่งเพื่อนบ้านคนสนิทนะครับ เป็นเจ้านายในอาร์มนะครับเนาะอย่าง AMD นะครับ เราลองมาดูงบการเงินของ AMD กันครับนะงบการเงิน AMD เนี่ย ถ้าเกิดคุณดูผิวเผินเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นรายได้ที่โตนะครับ โตเหมือนกันเลยนะครับ แต่ความต่างของ AMD เนี่ย คือในเรื่องของ Margin นะครับเนาะ Margin ของ AMD เนี่ย ถ้าเกิดคุณลองเข้าไปดูนะครับนะ Margin AMD เนี่ย ตอนนี้นะครับ จะมีแค่ 4 เท่านั้นนะครับ คุณลองนึกภาพดิ คุณอาจจะเห็นว่า AMD เนี่ยขายก็ไปขายของที่เป็นเทรนด์ AI เทรนด์ Data Center คล้ายๆกันนะครับ ขาคนที่ทำงานให้กับ NVIDIA นะครับ คนถือหุ้นให้ NVIDIA เนี่ยขายของ 100 บาทได้กำไร 49 บาท คนถือหุ้น AMD ขายของ 100 บาท ได้กำไรแค่ 4 บาทนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าขายของเหมือนกัน เจ้าของหุ้น NVIDIA เนี่ยได้กำไรมากกว่าคนถือหุ้น AMD 10 เท่าครับ 10 เท่านะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ คือมันต่างกันมากๆนะครับ ไม่ต้องลองไปเทียบกับพวก Intel นะครับ Intel นี่ผมลืมไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Intel เนี่ยก็ลองมาบอกกันได้นะเผื่อถ้าเกิดคนสนใจก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความได้เปรียบมากๆของ NVIDIA นะครับ การที่เขามีกำไรเยอะขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เขามีเงินในกระเป๋าเนี่ยเยอะมาก ในอนาคตเนี่ยผมว่านะถ้า NVIDIA ไม่ติดกฎหมายพวกเรื่องของการผูกขาดตลาดนะครับเขาซัดได้เรียบหมดอะเขาจะซื้ออะไรก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเขาทำธุรกิจมีกำไรเยอะมาก มีกำไรเยอะ มีเงินเยอะ มีเงินเยอะก็จัดการคู่แข่งได้หมดนะครับเนาะอันนี้แค่ข้อแรกผมว่าก็สุดยอดมากๆแล้ว แต่มาดูข้อที่ 2 กันครับนะ ข้อ1เนี่ยเรื่องของ Margin และขายของได้กำไรเยอะนะครับ ข้อ 2 จุดแข็งของ NVIDIA คือเรื่องของ Human Leverage ครับ นะครับhuman leverage คืออะไรนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าสมมติเราทำธุรกิจเนี่ย สมมติผมเปิดร้านอาหารก็ได้นะครับ ผมเปิดร้านอาหารวันนี้เนี่ยผมอาจจะมีรายได้ 1 ล้านบาทนะครับ ใช้พนักงานสัก 10 คนละกัน 10 คนนะครับ มีคนเตรียมอาหาร มีเชฟนะครับ มีคนล้างจานนะครับ มีแคชเชียร์ 10 คนนะครับเนาะ สมมติวันนี้เนี่ยผมอยากที่จะเพิ่มรายได้นะครับ ร้านอาหารของผมเนี่ยจาก 1 ล้านบาทนะครับ เป็น 10 ล้านบาทนะครับ เพิ่ม 10 เท่าเลยนะพนักงานของผมเนี่ยถามว่า 10 คนพอไหมนะ ลองถามเพื่อนๆคนไหนก็ได้ที่ทำร้านอาหารมานะ คุณจะรู้เลยว่าถ้ารายได้จะโต 10 เท่าเนี่ย พนักงานนะครับ 10 คนไม่พอนะครับ ไม่พอจริงๆนะครับ คุณก็ต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะครับ จาก 10 คนเนี่ยอาจจะต้องจ้างเป็น 20 30 40 คนอะไรก็ว่าไป แต่คุณต้องจ้างทีมงาน จ้างพนักงานเพิ่มนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในงบการเงินนะครับ สิ่งที่จะสะท้อนออกมาเนี่ยคือในตัวของ SG&A นะครับเนาะ SG&A เนี่ยก็คือตัวของค่าพนักงานค่าการตลาดพวกนี้นะครับ เราอยากขายของได้เยอะขึ้น เจอลูกค้าได้เยอะขึ้น เราก็อาจจะต้องจ้างพนักงานได้เยอะขึ้น แต่มันอาจจะมีบางธุรกิจนะครับที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างพนักงานล้อไปมากกว่านั้นก็ได้ เช่นพวกธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ย Netflix ละกันเอาเป็น Netflix เนาะ สมมติวันนี้ Netflix เนี่ยมีลูกค้านะครับสัก 1 ล้านคนนะครับเนาะ ก็อาจจะใช้พนักงานเท่านี้แหละนะครับ เท่านี้นะครับ เท่านี้นะ แต่สมมติวันนี้เนี่ย Netflix mass มากนะครับ จากลูกค้า 1 ล้านคนนะครับ โตเป็น 10 ล้านคนนะครับ ทีมงานเนี่ยจากเท่านี้ก็อาจจะเพิ่มมาแค่นี้นะครับ อาจจะ support call center อะไรนิดหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ด้วยปกติแล้วเนี่ยตัวสินค้ามันไม่จำเป็นที่จะต้องส่งคนไปบริการถูกไหมครับ มันเป็นสินค้าออนไลน์ มันไม่ต้องส่งคนไปบริการนะครับ สินค้ามันก็ขายได้ตัวของมันเองได้นะครับ แต่เราลองมาดู NVIDIA ครับว่าเขาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากขนาดไหนนะครับเนาะ NVIDIA เนี่ยนะครับมี margin นะครับขอโทษนะครับ มีความได้เปรียบของเรื่อง human leverage เนี่ยเรามาดูในเรื่องของ SG&A ส่วนด้วย revenue ครับคุณลองดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังช้าๆนะครับเนาะ ตัวนี้เนี่ยบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ 5 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิด NVIDIA อยากจะขายของ 100 บาทนะครับ ขายของ 100 บาทนะ NVIDIA ต้องจ่ายค่าพนักงานนะครับ 10 บาท 10 บาทนะครับนะขายการ์ดจอ 10,000 จ้างพนักงานเท่าไหร่ 1,000 บาทอ่ะมันก็ make sense นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากแล้วนะ แต่วันนี้นะครับ NVIDIA ขายของ 100 บาทนะครับ พนักงานนะครับ จ่ายแค่ 4 บาทนะครับ 4 บาทนะครับ และประเด็นคือมันไม่ได้ขายของ 100 บาทเท่าเดิมไงเขารายได้โตเพิ่มขึ้นนะครับ รายได้โตเพิ่มขึ้น แต่ไอตัวนี้เนี่ยมันลดลงมันกำลังบอกอะไรเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันบอกเราว่าเขาสามารถขายของได้เยอะขึ้น ขายของได้แพงขึ้น แต่ต้นทุนพนักงานเนี่ยไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะครับอ่ะบางทีมันอาจจะมีเคสนะครับว่าเขาไปกดขี่พนักงานหรือเปล่านะครับอ่ะอาจจะขายของดีแต่ไป ดองพนักงานนะครับไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้ไม่จ่ายโบนัสให้ เราต้องเอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยไป search ข้างนอกเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยพนักงานที่เข้าไปทำงานใน NVIDIA ได้เนี่ยรวยมากนะครับรวยมากเลยนะครับเนาะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ผมว่าอย่างต่ำเนี่ยเกือบเกือบ1ล้าน US ดอลลาร์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคสที่แบบว่ารายได้ดีแต่กดพนักงานเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปกดพนักงาน NVIDIA ปุ๊บเนี่ยสมองไหลไปหา Intel สมองไหลไปหา AMD นะครับสมองไหลไปหา Qualcomm อย่างเงี้ยไม่คุ้มนะครับเหมือนกับคุณไป ให้อาวุธปีศาจคนอื่น อันนี้ไม่คุ้มเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเคสนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่า NVIDIA มีความสามารถในการขายของได้แพงขึ้น แต่ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นตามไอ้ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เบาะฟูกนะครับมันทำให้เงินสดของเขาเนี่ยมันเหลือมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับมีโอกาสทดลองทดลองผิดทดลองถูกนะครับมีโอกาสพัฒนาของได้เยอะ และตัวนี้เนี่ยมันทำให้ NVIDIA ได้เปรียบชาวบ้านมากๆครับเราลองมาดู AMD อีกรอบนะครับเนาะ AMD เนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยขายของ 100 บาทต้องจ่ายพนักงาน 10 บาท เท่ากันไหมเท่ากันแปลว่าโดยปกติแล้วเนี่ย nature นะครับหรือว่าโดยธรรมชาติของธุรกิจเกี่ยวกับไอ้พวกชิป พวกการ์ดจอไอ้พวกตัวประมวลผลพวกนี้ก็จะมีต้นทุนพนักงานประมาณนี้แหละ 10%นะครับแต่ทุกวันนี้ AMD ครับก็ยังประมาณ 10%อยู่นะครับ ในขณะที่ NVIDIA เนี่ยกดลงมาเหลือ 4%แล้ว พนักงาน happy รวยขึ้น บริษัท happy ขายของได้มากขึ้นด้วย ลูกค้าก็ happy ถูกไหมครับ เพราะว่าของดีเอาไปใช้ก็เอาไปต่อยอดธุรกิจได้อีก ไอเนี่ยมันคือสุดยอดธุรกิจนะครับเนาะ และอย่างที่ 3 นะครับ อย่างที่ 3 เลยคือเป็นธุรกิจที่อยู่ใน super mega trend ครับ เนี่ยฟังมาถึงตรงนี้นะคุณใจเย็นก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่คลิปเลีย NVIDIA นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อเสียที่หลังนะ ข้อดีนะครับ ข้อสุดท้ายคือเรื่องของ Super Mega Trend นะครับ Mega Trend คืออะไรนะครับ Mega Trend เนี่ยคือเรากำลังจะมองหากระแสนะครับหรือว่าเทรนด์อะไรบางอย่างที่มันเป็นเทรนด์ระยะยาวในระดับหนึ่งนะครับสัก5 ปี 10 ปีเป็นต้นไปนะครับซึ่งธุรกิจไหนก็ตามเนี่ยที่ทำธุรกิจล้อกับ Mega Trend เนี่ยมักจะได้ประโยชน์นะครับเช่นสมมุติในไทยอาจจะเป็นพวกเทรนด์คนแก่นะครับคุณจะเห็นเลยว่าคนไทยเนี่ยมีสัดส่วนของคนแก่มากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคนแก่เนี่ยก็อาจจะได้เปรียบนะครับเช่นสมมติคลินิกที่ เสริมความงามนะครับทำให้คนแก่หน้าไม่แก่อะแบบนี้ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับโรงพยาบาลที่รักษาให้คนแก่ตายยากขึ้นอะไรเงี้ยอะอย่างนี้ก็ได้ประโยชน์ พวกโรงพยาบาลที่อาจจะ take care เป็นบ้านพักคนชราไอ้แบบนี้ก็ได้ประโยชน์ อันนี้คือ Mega Trend ถูกไหมครับเนาะ Mega Trend ของ NVIDIA คืออะไรครับ 1 Data Center ผมบอกได้เลยว่า Data Center เนี่ยมันเป็นคำพูดนะครับที่ไม่เหมือนกับพวกอะไรอะ Metaverse เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับเนาะสมัยก่อนเนี่ยคำว่า Metaverse เนี่ยบูมมากนะครับ หุ้นตัวไหนอยากพุ่งเนี่ยให้ออกไปพูดเลยว่า Metaverse นะครับ เช่น Meta Facebook เนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็ ทำ Metaverse ครับหุ้นพุ่งอย่างนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไออย่างนั้นเนี่ยมันอาจบางทีนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น buzzword นะครับก็คือเป็นคำพูดที่พูดพูดไปนะครับในเชิงธุรกิจมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้ แต่ Data Center เนี่ยไม่ใช่นะครับเนาะเพราะว่า Data Center เนี่ยเป็นเหมือนกับบ่อน้ำมันนะครับเป็นบ่อน้ำมันเป็นน้ำมันให้กับ AI นะครับบริษัทไหนที่ใช้ AI เนี่ยจะเติบโตได้เร็วมากนะครับบริษัทไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็อาจจะแพ้คู่แข่งนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเลยแล้วกันนะ บริษัทที่ผมทำทุกวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการเอา AI เข้ามาใช้ในการทำงานนะครับเนาะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าผมทำงานปกติเนี่ยอาจจะได้งานสัก 10 ชิ้นนะครับแต่พอผมใช้ AI เป็นปุ๊บเนี่ยผมทำงานได้วันละ 20 ชิ้นนะครับเนาะทำงานได้เยอะขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเอาใหม่แล้วกันสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมาติดต่อผมนะครับผมใช้ AI ผมบอกว่าผมสามารถทำงานให้เขาเนี่ยเสร็จได้ภายใน 5 ชั่วโมงนะครับแต่บริษัทคู่แข่งเนี่ยไม่ได้ใช้ AI นะครับต้องใช้เวลา 5 วันกว่าจะเสร็จ แบบนี้ยังไงลูกค้าก็จ้างผมที่เร็วกว่า ผมเร็วกว่าเพราะอะไร เพราะผมใช้ AI นะครับและ NVIDIA ได้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆนะครับเนาะและอย่างที่ผมบอกนะครับว่า NVIDIA เนี่ยมันมี Hidden Gem 1%อยู่นะครับเนาะถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยเมื่อต้นคลิปเราจะพูดว่าไอ้ตลาดของ NVIDIA เนี่ย 86%มาจาก Data Center 10%มาจาก Gaming และ 1%นะครับที่ผมซ่อนไว้มันมาจาก Autonomous นะครับเนาะ นะครับนะ Autonomous ก็คือเกี่ยวกับพวกรถยนต์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันดูยังทำเงินไม่ค่อยได้นะครับ หรือดูขายฝันนะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงหุ้นเทสลาไป ซึ่งเทสลาเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าพ่อ robotaxi อะไรอย่างเนี้ยเขามาทางนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยตัวที่มันอาจจะดูไกลจากความเป็นจริงนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแท็กซี่เนี่ยมันอาจจะใช้ได้แค่กับบางประเทศอ่ะเช่นพวกนิวยอร์กอังกฤษอะไรพวกนี้อาจจะพอได้ แต่ในไทยฝั่ง Asian อะไรเงี้ยอินเดียอย่างเงี้ยอาจจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ยาก แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ ซึ่ง NVIDIA เนี่ยเขาจับเทรนด์ตรงนี้นะครับ และเราเริ่มเห็นสัญญาณของ Autonomous หรือว่าเห็นว่า NVIDIA เนี่ยเริ่มทำชิป เริ่มทำงานให้กับ Autonomous แล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็น 1%นะครับ อันนี้เนี่ยมันเหมือนภาพเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเลยที่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมายังมาจากเครื่องขุดบิตคอยน์ยังมาจากการ์ดจอเกม แล้วก็มี Data Center นิดนึง เอาจริงๆป่ะ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ Data Center ยังไม่บูมเท่านี้เลยนะครับ เรื่อง AI เนี่ยเพิ่งมาบูมเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ อันนี้คือภาพเดียวกันเลย สมมุตินะครับ สมมุติว่า Autonomous ไม่เกิดนะครับเนาะ NVIDIA ไม่ตายนะครับเนาะ Tesla ตายก่อนนะครับเนาะ แต่ถ้า Autonomous เกิดขึ้นมานะครับ ไอ้นี่คือเหมือนได้คลื่นอีกลูกหนึ่งไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นหุ้นก็อาจจะไปเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้นะ อันนี้คือดมกาวเต็มกระปุกนะครับนะอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้ว ขอข้อเสียหุ้น NVIDIA บ้างได้ไหมนะครับ ได้แน่นอนนะครับเนาะ ข้อเสียข้อแรกเลยของหุ้น NVIDIA คือคำว่า obsolete ครับ คำนี้เนี่ยคุณจะเจอบ่อยมากเวลาคุณลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีนะครับคำว่า obsolete นะครับเนาะ obsolete เนี่ยมันแปลว่าล้าสมัยนะครับนะแปลว่าล้าสมัยนะครับเนาะคำนี้เนี่ยผมได้มาจากการที่ไปคุยกับพี่คนหนึ่งมาแล้วกันนะครับ แล้วเขาก็ให้คำนี้มานะ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยถึงแม้ว่าจะตอนนี้นะครับตอนนี้นะดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าตลาดใน AI มากเลย แต่ถ้าผมถามเพื่อนๆวันนี้นะลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ ถ้าผมถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆมั่นใจไหมว่าอีก 10 ปีเนี่ย NVIDIA จะยังเป็นเจ้าตลาดอยู่หรือเปล่านะครับเนาะคุณลองนึกภาพดีๆนะ สมมติผมบอกว่า McDonald's อย่างเงี้ยอีก 10 ปี ผมจะยังเห็น McDonald's เป็น super fast food chain ในโลกนี้ไหม ผมยังเห็นอยู่นะครับ อีก 10 ปีผมยังเห็นคอมพิวเตอร์ในโลกนี้เนี่ยใช้ Microsoft ไหม ผมยังเห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณถามผมนะครับว่าในอีก 10 ปีเนี่ยคุณจะยังเห็น NVIDIA เป็นเจ้าโลกอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมตอบได้ยากมากๆนะครับ เพราะธุรกิจนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ super ultra fast pace มากนะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจที่ดำเนินเขาเรียกว่าไง พัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับนะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มี AI นะครับ คือจริงๆมันมีแล้วนะ แต่ว่ามันไม่บูมนะครับนะ 5 ปีที่แล้วเรายังไม่รู้จัก ChatGPT เลยนะครับ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังเพิ่งChatGPT 3 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้แม่ง ChatGPT 4 O 5 อะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับเนาะ สมัยก่อนเนี่ยพวกแบบการประมวลผลข้อมูลเนี่ยมันยังช้ามากๆนะครับ สมัยนี้เนี่ยเขาคุยกันถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์อะไรกันไปแล้วนะครับ ไปไกลมากแล้วควอนตัมอะไรกันไปแล้วใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมมันเป็นอุตสาหกรรมที่มันเร็วเกินไปนะครับ อันนี้ผมพูดตามตรงนะว่า ผมว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถวางใจที่จะวางเงินกับหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เร็วเกินไปได้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมมองว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคุณมากนะครับ เพราะคุณจะรู้หลังบ้านนะว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยอะไรมันเป็นยังไงแล้วนะครับ อย่างเช่นนายอาร์มเงี้ยนายอาร์มเขาทำงานในฝั่ง tech อยู่แล้วเขาอาจจะชำนาญในการลงทุนในฝั่งของ AMD NVIDIA Intel พวกเนี้ยเขารู้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีหลังบ้านเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว เราที่เป็นคอน sumer หรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยกว่าที่เราจะมารู้อะเชื่อป่ะมันผ่านมานานแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงในเนี่ยผมแนะนำนะว่าหุ้นตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแค่นักลงทุนธรรมดาเนี่ยผมมองว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากถือนะครับเนาะอยากถือเนี่ยอาจจะต้องติดตามใกล้ชิดนิดนึง NVIDIA เนี่ยอาจจะไม่ใช่หุ้นที่ซื้อแล้ว ไปเล่นฟิตเนสเที่ยว 20 ปี 30 ปีแล้วค่อยมาดูหุ้นได้ เพราะในวันนั้นเนี่ยอาจจะไม่มี NVIDIA อีกแล้วก็ได้นะครับ เหมือน Intel ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไปถามยุคพ่อยุคแม่นะครับนะว่า Intel จะล่มสลายเนี่ย ไม่มีใครนึกภาพออกนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยโน้ตบุ๊กทุกเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับจะต้องมีสติ๊กเกอร์ติดว่า Intel Inside นะครับคือคอมเนี่ยมึงต้องมี Intel นะแต่ตอนนี้คือ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอีก 20 ปีข้างหน้าผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าธุรกิจนี้จะโดน obsolete ไปแล้วหรือยังนะครับเนาะอย่างที่2เนี่ยสำหรับหุ้นตัวของ NVIDIA เนี่ยก็คือเรื่องของ expectation ครับ เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะเพราะว่าไอ้พวกหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณให้ผมพูดเนี่ยอย่างเช่น Tesla อะไรพวกนี้นะครับก็จะเห็นว่าพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่นี้นะครับราคามันไปไกลมาก เพราะว่าคนเนี่ยมันคาดหวังนะครับคำว่าคาดหวังคือ expect เนาะคนเนี่ยคาดหวังกับหุ้นตัวนี้ไปไกลมากแล้วนะครับเนาะ NVIDIA ก็เหมือนกันนะครับ NVIDIA ถามว่าเป็นธุรกิจที่ดีไหมดีนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเป็นธุรกิจที่ดีมากนะครับแต่ราคาที่คนให้เนี่ยราคาที่คนยอมจ่ายเพื่อซื้อหุ้นเขาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับธุรกิจเขาอยู่นี่นะครับหุ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูได้จากค่า PE นะครับ PE เนี่ยยกตัวอย่างเช่น Microsoft ก็ได้ Microsoft เนี่ยก็เป็นหุ้นเทคโนโลยี แต่ว่าคนก็อาจจะไม่ได้คาดหวังให้ Microsoft เนี่ยมันโตเป็นเท่า 2 เท่า 10 เท่าเหมือนกับ NVIDIA ถูกไหมครับเนาะคงไม่มีใครถือ Microsoft แล้วคาดหวังว่าปีหน้าจะโต 3 เท่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ แต่คนถือหุ้น NVIDIA อาจจะคิดแบบนั้นนิดหนึ่งนะครับเนาะ PE ของ Microsoft เนี่ยอยู่ที่ 30 เท่า แต่ NVIDIA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 เท่าครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หุ้นที่ถูกแบกความคาดหวังไว้อย่างนี้เนี่ยสมมุตินะครับว่าหุ้นสามารถทำผลตอบแทนได้มากกว่าความคาดหวัง เช่นสมมุติว่าปกติแล้วรายได้ NVIDIA เนี่ยโตปีละ 50%สมมุติว่าวันนี้ประกาศงบการเงินออกมา NVIDIA โต 60% ไอ้แบบเนี้ยหุ้นที่แบกความหวังสูงๆเนี่ยราคาจะขึ้นเร็วมากนะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนก็ตามนะครับที่ NVIDIA อาจจะทำได้ไม่ถึงเป้าแล้วนะครับอาจจะเสีย Market Share ไปจาก 90% เป็น 80% นะครับถามว่าคุณมีบริษัทที่มี Market Share 80% อ่ะเจ๋งไหมนี่มันโหเรียกว่าแทบจะแทบผูกขาดแล้วนะครับเนาะแต่ตลาดคาดหวังไว้ที่ 90% ไงแล้วคุณทำได้แค่ 80% ไอ้แบบเนี้ยหุ้นของคุณก็อาจจะลงแรงมากๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะถามว่าผมชอบหุ้น NVIDIA ไหมชอบมากนะครับผมชอบมากผมพูดตรงนี้เลยผมชอบหุ้น NVIDIA มากแต่ถ้าให้ผมซื้อราคาตอนนี้ไหมก็ต้องบอกตามตรงว่า ใจผมอาจจะยังไม่ไหวนะครับเนาะอาจจะรับ ความคาดหวังของหุ้นในระดับนี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวแต่ในอนาคตเนี่ยอันนี้ผมพูดไปเลยก็ได้ผมว่าผมกล้าพูดแล้วกันนะครับว่าหุ้น NVIDIA เนี่ยจะต้องมีวันที่ร่วงลง แบบ Amazon หรือว่า Microsoft เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับเนาะผมคิดว่าหุ้นที่มันขึ้นแรงและเป็นหุ้นเทคโนโลยีอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีช่วงที่ลงแบบลงจนคนรู้สึกว่ามันจบสิ้นแล้วนะครับเนาะมันจบสิ้นแล้ว และวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ผมเข้าไปซื้อหุ้น NVIDIA นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่วันที่มันลงอ่ะมันจะลงแรงมากนะอ่ะอย่าง Microsoft อย่างเงี้ย Microsoft นะครับเคยลง 50-60% Amazon เงี้ยเคยลง 70-80%นะครับ NVIDIA ผมว่าต้องมีภาพนั้น ต้องมีภาพนั้นนะครับ ตอนนี้ผมว่า NVIDIA เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ hype มากนะครับ คนอาจจะแบบอู้ AI is everything data center is everything นะครับเนาะมันจะมีจุดหนึ่งแหละที่คนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะวันนั้นเนี่ยคือวันที่ NVIDIA เนี่ยน่าจะเจ็บหนัก และถ้าพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้ามันยังเป็นเจ้าโลกอยู่ วันนั้นคือวันที่ผมมองว่า NVIDIA จะเป็นหุ้นที่น่าเก็บนะครับเนาะก็สรุปแล้วเนี่ยอันนี้คือไอเดียคร่าวๆต่อของผมที่มีต่อ NVIDIA นะครับเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆ มอง NVIDIA ยังไงบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับเนาะก็ผมจะทยอยไล่ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะถ้าตอบช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับเนาะและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปโหลดในแอป Dime ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำบรรยายคลิปเหมือนเดิมนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ